เสื้อเฟอร์มีลูกรีวิวค่ะพี่นะคะยืดดำมายืดดำลูกค้า ยืดดำป้ายแพนด้านะคะ แฟชั่น059ยังเลย เดี๋ยวไล่ให้นะคะพี่เพิ่งมาขึ้นไลฟ์เลยแม่เพิ่งมาขึ้นไลฟ์เลย มายืดดำ คุณนายืดดำป้ายแพนด้านะคะ อันนี้คล้าชายหญิงพี่คล้าชายคล้าหญิงนะคะ ลูกละ 4,500 4,500 พี่ 4,500 มันจะรวมหมดเลย นะคะ รวมหมดเลย oversize feel ผู้ชาย crop ผู้หญิง งานพอดีตัวผู้หญิง feel วัยรุ่นเหมือนเดิม นะคะ <coughs> feel วัยรุ่นเหมือนเดิม นี่ผู้ชาย สไตล์ผู้ชายสวย ขอบล้วนยังไม่มาล็อตนี้เลยพี่ ถ้ามีขอบล้วนหนูว่านะ L82 เราหมดไปยัง นะ ถ้าเป็น crop แฟชั่นแบบ 059 feel crop ลูกค้าจะเป็นรหัส L7 L82 แต่ว่ารหัส CF อะไรไม่แน่ใจ หมดแล้วติดจองไปแล้วมาแค่ลูกเดียวเลย หลุดไม่ได้มาเพิ่ม แต่ว่าหลุดมาจากรอบที่แล้วลูกค้านะคะ วันนี้พี่สาวใคร F ตัวไหนได้แม่อย่าปล่อยงานหลุดจองเด็ดขาดเลยนะ พี่สาวแม่ดูดิคนแบบคนพร้อมโอนอะแล้วเขา F ไม่ติดอะพี่ หน่อยเนาะ <laughs> หน่อยเนาะคนพร้อมโอนแล้วเขาแบบ F ไม่ติดเลยอ่ะ คน F ติดไม่โอนแม่หนูโคตรเซ็งโคตรเซ็ง <laughs> แล้วงานสวยด้วยแล้วมาน้อยแม่ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยหลุดเด็ดขาดนะคะลูกค้าลดนะขาจำหมดยังขาจำเรามีลูกรีวิวปะ
The North Face ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว North Face ค่ะ
มีลูกหนึ่งค่ะขาจำ
แม่งานสกรีนคอนะนี่แบนเดอร์ไปลุ้นได้ อันนี้ยืดดำลูกใหม่เรารหัสอะไรนะ
ลูกใหม่รหัสยอยักษ์73
ยอยักษ์73ค่ะพี่ ตอนนี้ว่าง19ลูกสุดท้ายนะคะ
บาเลนเซียกาค่ะ
ยืดดำ บาเลนเซียกา ป้ายไหมป้ายไหม หาก่อน หาดูป้ายก่อนแต่ว่าเนื้อดีมากอุ้ยแม่ดู มีแท็กว่ะ แท้ไหม แรงมากนะ เอาแขวนก่อนแขวนก่อนหัว
ขอด้วยจ้า
สั่งรีดได้ค่ะพี่ ถ้ารีดเดี๋ยวนะ ราคารีดพอดูตารางแป๊บนึงพอลืม เดี๋ยวพอดูราคารีดให้แป๊บนึงนะคะ
มันคือชื่ออะไร
เดี๋ยวนะลืมอยู่ไหนวะรูป อ่ะตารางรีดแม่ขาถ้ารีดเหมาอยู่ที่300 ถึง 400 บาทค่ะพี่ นะคะ300 ถึง 400 บาทนะแม่ อุ้ยชินซังส่งรีดได้แพ็คพับไปให้เรียบร้อยลูกค้าพร้อมขาย ฝากรีดจองคิวรีดได้นะคิวรีดอ่ะคิวรีดตอนนี้หนูก็คือรีดเดทกันทั้งวันทั้งคืนเลยตอนนี้เดท9 บาทอ่ะรีดกันทั้งวันทั้งคืนลูกค้าแต่ถ้ามีออเดอร์ลูกค้ามารีดหนูก็คือแทรกให้เลยลูกค้า book คิวให้เลยนะคะเช็คคิว recheck คิวกับน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยท้อมากเลยปุ้ยใจเย็นนะแม่มันต้องมีสักวันที่จะเป็นของเรา มันต้องมีสักวันที่เป็นของเรา เนี่ยสกรีนสวยนะอันนี้ 4,500 ลูกค้าเอาลูกรีวิวไหมมีใครอยากได้ลูกรีวิว
ดอเด็ก03
ดอเด็ก03ค่ะพี่ดอเด็ก03นะลูกที่พรีวิวลงหน้าเพจเลยอันนี้ ลูกที่พรีวิวลงหน้าเพจเลยเดชชีฟองวินเทจประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่ตัวนะคะ <laughs> จ้ารีวิวไปแล้วค่ะ รีวิวไปแล้วค่ะวิสวยมากเพิ่งเห็นดัมโบ้ ป้ายแท้ไหมวะ เป็นดัมโบ้อะไรอ่ะป้ายดัมโบ้แต่เป็นพินอคคิโอแม่งงปะ มันจะยังไง <laughs> เมื่อวานอีกรีดเดทใช่ไหม ขำป้ายมากเมื่อวานรีดเดทตัวละ9 บาทช่วยกันรีดแม่หนูก็คือแบบว่ารีดกันทั้งวันทั้งคืนไปรีดใช่เจอป้าย Uniqlo 21 เมื่อวานเจอป้าย Uniqlo 21หนูแบบเอ๊ะใช่เหรอยังไงนะ <laughs> เหมือนที่เขาชอบทำคลิปลง TikTok เห็นปะ ไอ้เคียวคลิปแบบ <laughs> แม่งหัวออกขยันทำมากเลยโอ้ยอันนี้เดี๋ยวกลับไปเก็บแป๊บนึงนะคะเข้าไป F ตอนมีแค่5 คนในไลฟ์เธอ F ไม่ติด เข้าไป F ตอนมี5 คนในไลฟ์ทำไม F ไม่ติด แปลว่ามันน่าจะหมดแล้วค่ะพี่ยอยักษ์62คืออะไร เบสบอลหมดแล้วค่ะพี่นะคะเพราะว่าหนูเปิดระบบ 11 โมงนะคะพี่ให้ CF ทางแชท นะคะและถ้าเกิดมีขึ้นไลฟ์ระบบในไลฟ์สดก็จะพ่วงด้วยนะคะพี่ขาแต่เปิดระบบตั้งแต่ 11 โมงแล้วนะตั้งแต่ 11 โมงนะคะพี่นะคะ ถ้ามาดูดในไลฟ์น่าจะหมดไปก่อนแล้วค่ะพี่นะคะ ทักไปเพจไม่เด้งทักเพจไปไม่เด้ง มีอะไรอีก มีอะไรอีกนะคะ แม่ลูกค้ารอเยอะมากจริงๆนะ มีกี่ตัวคะกระสอบรีวิวถ้าเสื้อยืดประมาณ200ตัวค่ะพี่ อันนี้ยอยักษ์อะไรนะยอยักษ์80หมดแล้วค่ะพี่ น้องหลังบ้านดูให้อยู่นะคะ อยาก recheck ได้
ยอยักษ์73
อันนี้ H&M นะคะสีพื้น <laughs> แปลว่าหมดแล้วค่ะพี่ถ้าระบบไม่เด้งไม่ดูดอะไรเลยนะลูกค้านะคะพี่สาวพยายามทักแชทก่อนเวลาเปิดทำการก็ดีนะโอ้เทคนิคแม่ทักมาบ่อยๆคุยบ่อยๆก่อนเวลาเปิดจองก็ดีนะแม่ก็ดีนะเผื่อลองทำดูระบบนี้ไม่ดีเลยโอ้แต่ก่อนน่ะหนูไม่ได้ใช้เป็นระบบดูดหนูใช้เป็นระบบแอดมินส่งยอดใช่ไหมลูกค้าก็บอกไม่ดีเลยทำไมตัดของให้เจ้าใหญ่ทำไมพี่ทักไปไม่ได้ของพี่ทักไปก่อนเอ้ยพี่ทักไปก่อนเพื่อนทักไปทีหลังเพื่อนได้ อะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็เลยใช้เป็นระบบดูดเลยพี่นะคะ 11 โมงตรงไม่ได้มีพี่ส่งคนเดียวนะพี่ต้องเข้าทำความเข้าใจก่อน 11 โมงตรงไม่ได้มีพี่ส่งคนเดียวแม่คนที่ดูดได้ ส่ง 11 โมงไหมพี่ก็ต้องไปถามเขาเขาก็ส่ง 11 โมงแม่ รอตั้งปลุกเลย แม่อย่าเพิ่งดราม่ากันนะแม่อย่าเพิ่งดราม่านะของหนูมันมีน้อยจริงๆอ่ะพี่มันมีน้อยถ้ามี5ลูกหนูแบ่งให้พี่คนอื่นก็ไม่โอเคอีกหนูก็ใช้ระบบดูดเลยแม่คือใคร F ได้ก็คือได้เลยโอเคไหมลูกค้าโอเคไหมนะแม่ลองสู้อีกสักตั้งหนึ่งตู้หน้าตู้หน้านะคะตู้หน้า วันนี้ยืดขอบยังไม่มีค่ะพี่วันนี้ยืดขอบยังไม่มีนะคะ ยืดดำยืดดำลูกค้ายืดดำ ยืดดำยืดดำ เบสบอลตอนนี้เหลือหนึ่งลูกในไลฟ์สดนะลูกค้า นะคะเหลือหนึ่งลูกในไลฟ์สดนะ พี่ขาหนูไม่ได้เปิดระบบตอนขึ้นไลฟ์หนูขึ้นไลฟ์สดประมาณ 11 โมง 1 นาทีอะแต่หนูเปิดระบบตั้งแต่ 11 โมงพี่สาว <laughs> มัน F ไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่ามันหมดไปตั้งแต่ตอน 11 โมงแล้วแม่ <laughs> แม่เข้าใจหนูไหม <laughs> แม่เข้าใจหนูไหมหนูเปิดระบบก่อนแล้วพี่สาวถ้าจะ F พี่ถามว่าไป F หลังบ้านเลยคือรอไปส่งในแชทตั้งแต่ 11 โมงแต่ถ้าเกิดพี่สาวมาขึ้นนะมา F รอหน้าไลฟ์มันไม่น่าจะเหลือแล้วพี่นะคะ
นี่ตัวนี้
มันหมดแบบถ้าใครเคยโอ๊ยไม่มีมันไม่มีใครลูกค้าเป็น friend กับเราอยู่แล้วแม่หนูเคยลง story หนูถ่ายวิดีโอทุกล็อตเลยนะหนูถ่ายวิดีโอทุกล็อตเลยมันหมดกันตั้งแต่แบบ10 วิแรกอะพี่ <laughs> หนูจะอธิบายยังไง
เขาบอกว่าเนี่ยใครแรงคนนั้นได้
ใช่เน็ตใครแล้วนะหนูจะอธิบายยังไงจริงๆ ฮะอะไรนะยอยักษ์07อ๋อยอยักษ์17 3,500ลืมอธิบายลูกค้าเลยเดทชีฟองวินเทจราคา 3,500 นะคะลูกค้าขา
นี่ตัวนี้ก็สวยอ่ะ
นะ 3,500 บาท45 กิโลพวกเดทชีฟองจะอยู่ประมาณ170 กว่าตัวบวกลบลูกค้า150 170แต่ว่าเดทวินเทจจะออกตัวยาวเยอะนะออกตัวยาวนะคะ เห็นเม้นไหมคะ เห็นนะคะ กี่บาทคะลูกนี้ 4,500 ลูกค้า ไป F ยังไงอะคะทำไมไม่อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจอะคะ อ๋อ โอเค